จากที่โดนกระแสด้านลบถาโถมเข้ามาหาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่บอสโจก็สามารถพาลูกทีมข้ามผ่านดราม่าเหล่านั้นไปได้ แต่ก็มีมาเรื่อยๆ ไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดบอสโจได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยมีข้อความว่า มีคนพูดว่าสาวน้อย แค่กระแสปั่นกันเอง แล้วงานผับทำไมไม่มีใครจ้าง ผมเห็นแล้ว ผมขี้เกียจโพสต์ตอบโต้ เอาตรงๆ คือคนติดต่อมาเยอะ แต่เราไม่มีคิวให้ครับ เราจะรับได้ก็ต่อเมื่อปิดฤดูกาล นี่เพิ่งประกาศรับ งานมินิดูคิวที่จองมาครับ และคาดว่าเราจะไปได้แค่เดือนกรกฎาคม และเดือนสิงหาคม และคงอายะ ขอบคุณคิวดีๆ จากเจ้าภาพครับ คิวแสงจันทร์ พี เค ยี่สิบสอง กรกฎาคม โรงเหล้าแสงจันทร์สุวรรณภูมิ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม แสงจันทร์พระรามสอง สี่ สิงหาคม โรงเหล้าแสงจันทร์ นวนคร หก สิงหาคม แก่งคอย สระบุรี สิบเจ็ด สิงหาคม ไทยประกันบางพลี สิบแปด สิงหาคม โรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์ สิบเก้า สิงหาคม แสงจันทร์รามอินทรา สามสิบเอ็ด สิงหาคม บ้านตะเกียงมินบุรี ขอบพระคุณผู้บริหารโรงเหล้ามิตรภาพทั้งสองสาขา มินิคอนเสิร์ตลำเพลินเข้าผับ ยี่สิบหก กรกฎาคม โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม โรงเหล้ามิตรภาพโคราช เสดิร์ดแท้แน่นอน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขอบคุณคิวงานมินิคอนเสิร์ตจากพี่ตุ๊ดนาฬิกา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สาวน้อย มินิ แอดสับปะรด ณ สนามบินเก่า เครือสหพันธ์ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สาวน้อยมินิ แอดตลาด แอนล้าน บิ๊กฟู้ด สะพานสี่ระยอง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สาวน้อยมินิ แอดตลาดนินจา บางวัว ฉะเชิงเทรา ยี่สิบ สิงหาคม สาวน้อยมินิ แอดตลาด แอนล้านกู๊ดฟู้ด หลังห้างฮาร์เบอร์มอลล์ แหลมฉบัง ชลบุรี สรุปคิวจองเพื่อดำเนินการเบิกงบ คิวเพิ่มเติมสาวน้อยมินิ สิบ สิงหาคม แอดตลาดนกฮูก นนทบุรี ยี่สิบ สิงหาคม แอดบางปู โคมไฟ และกำลังเข้ามาอีกเยอะเลย สนใจสามารถติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า ลำเพลินเข้าผับ และในขณะเดียวกันแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายกันเลยทีเดียว บางคนก็บอกว่า คนเว้าพื้นกะเว้าว่าซั่น จนหมอลำอยากอาย คนเต็มหน้างานปานใดกะว่าบ่มีคนไปเบิง คิวงานกะแน่น จนหมอลำซักชุดบ่ทันกะว่าเขาบ่มีกระแสอยู่ ซึ่งคาดเดาว่าต้นเหตุน่าจะเกิดจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่คอยแซะคอยโพสต์เกี่ยวกับสาวน้อยว่ามีแต่สร้างกระแส ซึ่งวงสาวน้อยนะครับก็ผ่านดราม่านี้มาได้ อย่างไรก็ตามถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดู ไปชื่นชมศิลปินที่ตัวเองชอบจะดีกว่า